เอาดิ เรียบร้อยอุ้ย อ้าว
ดีเลย
เออ
เรียบร้อยห้าพันกูบินไปแล้ว
ในสุดผมก็ได้มาแล้วนะฮะ skeleton ที่ผมตามหา จริงๆผมอยากได้อยากได้สีที่สวยกว่านี้แหละ แต่มันได้แค่นี้แหละ ก็คือวันนี้ดวงดีจัดๆเลย เปิดมาตื่นเช้ามาเปิดกล่องสิบห้าดอล เนี่ยหามีดก่อนเนี่ยสิบห้าดอลจากมีดนี้ ได้มีดนี้มาสิบห้าดอล นี่ แล้วผม ดวงดีก็คือแบบ เนี่ยก็เลยเติมเติมเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อจะอัปเกรดจากมีดเนี้ย เป็น skeleton ทุกคนก็คือผมไม่อยากได้มีดเนี้ยแต่ผมอยากอยากได้ก็คือผมก็เติมเติมมาก็เปิดมาเนี่ยเปิดสิบห้าดอลเปิดกล่องสิบห้าดอลเอาตังค์ไปเล่น battle เนี่ย battle จนจนตังค์แม่งหมดอ่ะ คือสิบห้าดอลที่เติมไปสามสิบดอลสี่สิบดอลก็คือเติมไปเล่นอ่ะ หมด แล้วผมก็ได้จากกล่องนี้ได้กล่องนี้คือกล่องนี้ก็คือไปเอาเหรียญ bullet อ่ะจากเว็บเนี้ย แบบ ยอดเสียยอดที่เราเสียเติมไปเสียมาเอาไปแลกกล่องนี้ไว้กล่องเขียว ผมเรียกว่ากล่องมีดเขียวเนี่ย ไอ้เหี้ยเปิดได้กล่องนี้ เปิดได้มีดอีกเล่มอ่ะ เนี่ย จากกล่องเนี้ยกล่องสามดอลนะครับ ได้มีดอีกเล่มหนึ่ง งงเลยทีนี้งงเลยตันเลยทำให้เป็นก็คือก็เลยเอา มีดสองเล่มก็คือ สองเล่มที่เปิดได้นะครับเอาไปแลกเป็น skeleton ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือตัวนี้ นี่ โอ้โห ช็อกอะคือเปิดได้คือช็อกเลยอะ เดี๋ยวผมจะเปิดไปควงโชว์ในเกมไปดูกันนะครับว่าในเกมจะเท่ขนาดไหนนะ มาแล้วครับทุกคนครับมีด skeleton ของเราในเกมดูดิ เดี๋ยวเราให้โมอ่ะมันจะมีท่าหนึ่งที่แบบว่าเปิดชักเปิดมาแล้วจะแบบ เนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนว่ามาอย่างวะ หาครับ มาแล้วทุกคนดูดิ แล้วก็มีท่าควง เนี่ยดูดิ โคตรสวย นี่แหละครับมีดที่ผมอยากได้เนี่ยมันควงได้เรื่อยๆเว้ยแบบเนี่ยปล่อยกดกดค้างกดค้างนี่คือควงแม่งไม่ควงไม่หยุดอ่ะ เนี่ยกด F ค้างแม่งควงไม่หยุดอ่ะทุกคน เฮ้ย แต่ผมอยากได้ที่มัน มีแสงมากกว่านี้แบบ แพงกว่านี้ แล้วเราคอยติดตามตอนต่อไปนะว่าจะมีเราจะได้มีดอะไรกันต่อไปนะครับ นี่นะ skeleton นี่โอ้โหกดค้างมันควงแบบไม่หยุดแม่งควงไม่หยุดไปแล้วทุกคนครับ ในสุดผมก็ได้มาละ